การเตรียมความพร้อมรองรับการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ AEC ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นสิ่งที่ทุกฝ่ายให้ความสำคัญ ไม่เพียงแต่การวางโครงสร้างหลักของประเทศเท่านั้น แต่การวางรากฐานที่แข็งแกร่งในแต่ละพื้นที่จังหวัดก็มีความสำคัญไม่แพ้กัน สำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้และคุณภาพเยาวชนหรือสสค จึงร่วมกับมูลนิธิร่มฉัตร วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร ต่อยอดจากบวรโมเดล ที่ใช้ชุมชนวัดไตรมิตรวิทยาราม เป็นต้นแบบในการวิเคราะห์จุดแข็งชุมชน สู่การจัดโครงการการขยายผลชุมชนต้นแบบ และการสื่อสารการเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน สี่ ภูมิภาค เพื่อยกระดับการเตรียมความพร้อม AEC จากระดับชุมชนเป็นระดับจังหวัด ได้แก่จังหวัดสงขลา เชียงราย สมุทรสาคร และอุบลราชธานี โดยครั้งนี้จัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่โรงเรียนบ้านแม่จัน เชียงแสนประชานุสาสน์ อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย โดยยึดรูปแบบบวรโมเดล ซึ่งให้ความสำคัญกับการยึดโยง บ้าน วัด และโรงเรียนเข้าไว้ด้วยกัน เพื่อสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมกับทุกภาคส่วนในจังหวัด เพื่อระดมความคิดเห็นในการวิเคราะห์จุดแข็งของภาคเหนือ เพื่อใช้เป็นแนวทางในการสร้างศูนย์ศึกษาอาเซียนภาคเหนือ โดยได้รับความร่วมมือจากอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงราย หอการค้าจังหวัด สำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษาเชียงราย สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเชียงราย สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงราย สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงราย มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง สถานีตำรวจภูธรแม่จัน ครูและผู้บริหารโรงเรียนแม่จันจังหวัดเชียงราย ประชาสัมพันธ์จังหวัดและสื่อมวลชนท้องถิ่นเข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียง จากสภาพแวดล้อมของจังหวัดเชียงรายที่มีชัยภูมิติดกับหลายประเทศ และมีความจำเป็นต้องพึ่งพาแรงงานต่างด้าวเป็นจำนวนมาก การค้าขายของประเทศไทยจึงควรขยายคู่ค้าไม่เพียงแค่ประเทศที่มีพรมแดนติดกัน แต่ยังสามารถขยายการค้าไปยังคู่ค้าของประเทศเพื่อนบ้านได้อีกด้วย เช่น การค้าขายกับจีนผ่านพม่า และการค้าขายกับเวียดนามผ่านลาวเป็นต้น ซึ่งประเทศจีนและพม่าถือได้ว่าเป็นประเทศคู่ค้าที่สำคัญ ฉะนั้นโรงเรียนมีความสำคัญในการเป็นฐานข้อมูลและการเตรียมความพร้อมการเปิด AEC ให้กับเยาวชนและจังหวัด การเปิดศูนย์ศึกษาอาเซียนภาคเหนือ นอกจากจะเปิดภาษาพม่าและภาษาลาวแล้ว จึงควรเพิ่มภาษาจีน เพื่อใช้เป็นภาษาค้าขายควบคู่กับการใช้สื่อสารกับแรงงานต่างด้าวที่ค้าแรงงานในไทย
วันนี้เอาชุมชนของเรา โดยโรงเรียนเนี่ยจะต้องเป็นเป้าหมาย โรงเรียนเนี่ยสำคัญมาก เป็นฐานของการให้ความรู้ แก่เยาวชน โรงเรียนต้องมีความพร้อมในการที่จะหาข้อมูลจาก บ้านเมือง คือรัฐะ
ด้านตัวแทนในพื้นที่ได้สะท้อนมุมมองปัญหาที่เห็นว่าแม้จังหวัดเชียงรายจะมีความพร้อมในการเดินหน้าเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนจากจุดแข็งและศักยภาพในหลายด้านทั้งภูมิประเทศที่ติดชายแดนไทยพม่าและลาวสามารถเชื่อมต่อประเทศจีนในการทำธุรกิจการค้าการลงทุนได้รวมถึงยังมีความโดดเด่นด้านการท่องเที่ยวอาหารการศึกษาและการรักษาพยาบาลแต่ยังมีอุปสรรคด้านภาษาและการสื่อสารจึงควรมุ่งเน้นการศึกษาด้านภาษาให้สอดคล้องเพื่อสร้างโอกาสในการทำงานของคนในพื้นที่ ขณะเดียวกันสถานศึกษาต้องเชื่อมโยงกับท้องถิ่นในการจัดเจ้าหน้าที่เข้าให้ความรู้กับประชาชนในพื้นที่และการเปิดห้องเรียนให้ประชาชนในพื้นที่ได้เข้ามาศึกษาให้เกิดความเข้าใจรวมถึงจัดการสอนให้สอดคล้องกับความต้องการที่สำคัญต้องเพิ่มความหลากหลายของภาษาที่จะสอนควบคู่ไปด้วยเพราะจังหวัดเชียงรายมีความแตกต่างของเชื้อชาติสูง
โอ้ยุทธศาสตร์มันก็มียุทธศาสตร์ในด้านสังคมเศรษฐกิจการเมือง ซึ่งเราก็มองในภาพรวมอยู่แล้ว อันนี้มันคือเป็นหลักทั่วๆไป แต่วันนี้เชียงรายเองเนี่ยเราเราจะปรับให้ให้ในเรื่องของภาษา ได้อย่างไร เพราะว่าวันนี้เรามีความพร้อมหลายด้าน แต่เราจะมีจุดอ่อนในเรื่องของด้านภาษา อันนี้มันเป็น มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว แล้วแต่ละว่าเราจะทำยังไงว่า เราจะให้ภาษาเนี่ยเป็น ในการพูด คือทั้งภาษาอังกฤษภาษาจีนเนี่ย มันเป็นภาษาที่เราเป็นสากลที่เด็กจบปริญญาตรีก็อย่างน้อยพูดภาษาอังกฤษได้เนี่ยมันมันควรจะมีมาตรฐานอย่างนี้เราจะทำอย่างไร นี้เราต้องยอมรับกันว่าบางครั้งบางครั้งที่จบปริญญาตรียังพูดภาษาอังกฤษก็ไม่ได้อย่างเงี้ย อันนี้คือเราจะต้องมาแก้ไขคงไม่สายเกินไป
และจากความพิเศษของจังหวัดที่มีชายแดนติดกับสองประเทศคือลาวและพม่าทำให้เกิดปัญหาการไหลเข้าออกของแรงงานโดยที่ไม่สามารถพิสูจน์สัญชาติได้และจากข้อมูลของอนุกรรมาธิการการค้าชายแดนสภาผู้แทนราษฎรยังพบข้อมูลที่น่าสนใจว่าแทนที่คนในพื้นที่จะมีความโดดเด่นทางด้านภาษาท้องถิ่นแต่กลับพบว่ายังมีจุดอ่อนในด้านภาษาซึ่งต้องปรับปรุงรองรับการเปิดด่านชายแดนเพิ่มเติมเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในการสื่อสารธุรกิจ
ภาษาพม่านี่มันไม่ใช่เพียงแค่ภาษาพม่ามันอาจจะมีภาษา ท้องถิ่นของเนี่ยของท่าขี้เหล็กเนี่ยใกล้ๆตรงเนี้ยก็มีเป็นว่าเป็นภาษาไทยใหญ่ภาษา ภาษาไทยใหญ่ภาษาพม่าภาษาอะไรไม่รู้อะที่มันที่จะต้องได้ติดต่อเขา ซึ่งเขาเนี่ยรู้ภาษาเราแต่เราเนี่ยไม่รู้ภาษาเขาซึ่งตรงนี้ในส่วนของมหาวิทยาลัยอาจจะต้องไปดูอยู่ต้องไปดูเหมือนกันว่าอาจจะต้องไปเตรียมเพิ่มเติมเกี่ยวกับ รายวิชาเหล่านี้
ทิศทางของเด็กไทยเนี่ยที่ท่านมองว่าเด็กไทยต้องตอบตัวเองให้ได้ ว่าคุณจะยืนจุดไหนในอาเซียน ซึ่งก่อนที่เราจะให้เด็กเขาตอบให้ได้ว่าเขาจะยืนจุดไหนเขาจะทำอะไรเขาจะประกอบอาชีพอะไรในอาเซียน เราก็ต้อง บอกให้ได้ว่าประเทศไทยเราจะเป็นอะไรที่เชียงรายเรามี รายได้หลักๆอยู่สามส่วน คือด้านเกษตร อุตสาหกรรม และการบริการสามส่วนเนี่ยในสัดส่วนที่ประมาณใกล้เคียงกัน เพราะนั้นเราก็จะพัฒนาเด็กของเราเพื่อรองรับ รองรับทั้งสามส่วนนี้
การสร้างโอกาสเข้าถึงการศึกษาและสร้างองค์ความรู้ยั่งยืนที่ยึดรูปแบบ บวร โมเดล ถือเป็นแนวทางสำคัญในการเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน เพราะถือเป็นการเพิ่มศักยภาพ สร้างความเข้มแข็งให้กับคนในพื้นที่และชุมชน โดยสามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้งานได้จริง และเมื่อท้องถิ่นมีความเข้มแข็ง พร้อมที่จะดูแลตัวเองได้ ย่อมเป็นผลดีต่อการขับเคลื่อนประเทศในภาพรวมด้วย